Random Rumble map แนว PvP Free for all สุ่มอาวุธอีกแล้วเหรอ อารมณ์มันก็จะเหมือนกับ Item Asylum นั่นแหละ แค่ map นี้เน้น Ability เน้นคอมโบของอาวุธต่างๆ
ตากูหมดแล้วเนาะ จะทำให้มึง
ชุดเซตต่างๆ ที่คุณสุ่มได้ตอนที่คุณเกิดมาใหม่ แต่ Item Asylum นั้น ข้อแตกต่างคือ เน้นความวุ่นวาย ความหลากหลายของไอเทมนั้นที่คุณสุ่มได้ทุกๆครั้งที่คุณเกิด บางครั้งอาวุธที่คุณได้ใน Item Asylum อาจจะ OP ถึงขนาดที่ one hit one kill หรืออาจที่จะล้าง map ได้เลย บางครั้งที่คุณสุ่มได้อาจจะไร้ประโยชน์ ถึงขนาดที่ว่ามีไว้แค่ประดับสล็อตไว้เฉยๆนั่นเอง map นี้เปิดมาหลัง Item Asylum ได้ เจ็ด เดือนนะ ถึงแม้การเปิดของ map จะไล่เลี่ยกัน แต่ดูคนเล่นนี่สิ
โอ้
โอ
my god
้ เอาล่ะ <coughs> ไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า ความสนุกความฮาและความมันของเกมนี้จะยังเหมือนเดิมหรือไม่ ไปรับชมกันเลยครับ กี่นาทีอ่ะ
เอ้ย winner เฮ้ยอะไรอ่ะ
กี่นาทีอ่ะเอ้ยกูมีมิ
เดอะบอส
สิบสองนาที
กุด้วย
อ๋อใช่ไว้สุดสิบสองนาที
โอ้ยสิบสองเฮ้ย
ไอ้น้ำกูมี
ดิว
สองเลยเออ
ดาบไอ้กัด น้ำ
ระวังนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ ย มันหมุน
เออ
ไอ้มัน
โอ้ my god
มันตัวไอ้นี่ในไอ้แคทไอ้แคทรอเยลเนี่ยว่ะตัวอะไรวะชื่อจำชื่อไม่ได้นี่
เอ้ยมันไปไหน
ไอ้ตัวพาอ่ะเฮ้ยอะไร
เฮ้ยมึงก็
นี่ไง
ที่โดนกูกด
ลองโดน
ไป
โหวตโดนกูกดโหวต
นี่
เอาโมอะครับ
เอาแล้วโหวตเอากูตายเลยไอ้น้ำตีกูตาย
ดากอนโล เฮ้ยอะไรกูขึ้นสวรรค์
โอ้ย
โอ้ยแย่อ่ะอ่ะเฮ้ยนี่มัน อันตัวเจ้าอยากได้ผลอะไรเหรอวะมา ไม่ใช่สิอันนี้มันล้อเลียน
ไม่ไม่
Elden Ring วะเนี่ย
เฮ้ยเรียบร้อย
ใช่ปะไหนลองดูคิวดิ ไอไก่ซัน
หมดอะ ไปไหนกันหมดอะน้ำ
ฮะ เอาเป็นกูอ่ะเพื่อน
เฮ้ยมึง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 ทำอะไร
เฮ้ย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 ไก่ เฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ไก่จะจิกกู แล้วมันไปตีกันทำไม เก่งนะ จะไปไหนพี่ เฮ้ยมัน มันให้หนึ่ง มันมัน
เฮ้ยลงมาแล้ว
ไอปี้ ไอปี้เลิกส่งข้อความหากู นี่ไงสแลมดาวเอ้ยอะไรเอ้ยโนเกีย
เฮ้ย ตายแค่สองครั้งเหรอ
เออ
อ๋อไม่ใช่
ส่วนกูศูนย์อ่ะแปลกๆเฮ้ยเฮ้ย
Let's go
ดิวดิว
ไอ้สิคิดไอ้สิคิดไอ้สิคิด
เฮีย ดิว
อะไรอ่ะ
มึงคิดอะไรมึง
ดูดิว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมึงตัวอะไรอ่ะ
คิดอะไรมึงคิดอะไร
ไอ้สิคิดไอ้สิคิด ไอ้สิคิดสัน
มึงตัวอะไร
มีเรือเอสไอ้มาสู้กับกูเปล่าน้อง
มาดิเฮ้ยโอ้ยแอส
เดี๋ยว ไอ้สิคิด
เฮ้ยมาเนี่ยมึงอะ
อ่า
ขอเลือกนาย
กูเกลียดโนเกียมึงว่ะ
ไม่เอาไม่ให้เลือก
อย่ามาอยู่ใกล้กูนะกูตีนะตีอืม
ขอเลือกนาย
อืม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 ไอ้สิคิด
ขอเลือกนาย
ได้เจอ
อืมด้วย
จะเลือกกูทำไม
ช้อนกูเจอช้อนกู
ไปละ
มึงจะไปไหน
อืม
เจอช้อนกูหน่อยไหมเฮ้ยเฮ้ย
ไหวอะ ไหวว่าไหวว่าโอ้ย
เอาไหวดิ
อ๋อ
ไหวดิซันไหวดิซัน
เฮ้ยอย่าอย่า
ซันเจอปืน
ดิวกูเลือกมึง
มาเฮ้ยเฮ้ยอย่าจับติดนะ
เฮ้ย
อย่าจับติดนะมึง
มันจับกูตี
เฮ้ย อย่าบอกว่าจับติดเหรอ
แมวใคร แมวใครวะน่ะแมวใครวะน่ะ
เฮ้ยแม่งจับติด
ตายวะล่ะ
ของกูเอง
แม่งจับกูติด
เออแมวใครนะแมวใครนะ
โปเกมอนของ
เฮ้ยแมวอะไรวะอ้าวกูให้ของอ่ะ
ไก่ล่างเลยไก่ล่างเลย
ไอ้น้ำนี่ว่าไอ้มันเป็นแมวจากไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะอุ๊ย เออ มันกำลังจะบอกเลยมันเป็นแมวจากเฟดอะไอ้ไอ้แมวเนียนอะ
เหี้ยแมวจากอะไรวะ
โอ้ยโอ้สุดยอดเอาไม่ใช่เนียนมาจากนั่นเหรอ
ยุ่งอ่ะ
แล้ว
โปเกมอนเอ้าเอ้าใครลอยผ่านหน้าผมไปอะพี่
ไม่ใช่อะ ไอ้น้ำเมื่อกี้มึงถืออะไรอ่ะกูนะ
ติดบั๊กไม่โคตรติดบั๊ก
เอ้า เอาระเบิดติดมาข้างบน
อย่า
โอ้โห
เฮ้ย
ทำไมเทวอาสันเบาจังวะดาบเชียง
อืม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 
เทวาสูงนะ
ดีวะสู
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
อันดำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้า
เฮ้ย
อะไร
อันดำ
ตอบกูตอบ
Super Smash Bros หรอ
ไปเลย
เหมือนกันดำ อ่าตกตายไม่ได้ใช้คำนี้ทำไมห้าผมเลย
โอ้ โห โคตรแรง
โอ้ยแรง นี่มัน
ลงมาดิยี่เล่นเกม เอ พี เอส อยู่ไอ้น้อง นี่อะไร
ดาบแบล็กซอสลุยเกีย
กูรู้พวกมึงร้อนเลย
โอ้
โยเจ้าอาวุธอาวุธเทพไหมครับเว้ย
โอ้ โอ้
คอมมานด์บ็อก
อืม command command block หรอ command block หรอเอ้ยเอ้ยใครใครใครยิงขอ
เอาไปเอาไปเลยไปไปเลยคุณ
อืมล่วงไป
กูออกกำลังกายก่อน
เอ้ยใครยิงกู
เมฆสีทอง
แต่วันนี้แหละ
อย่าอย่าอย่าล่วงกันไปทั้งหมดนั่นแหละ เฮ้ยไอ้สัน <laughs> ไอ้สัน
จ้าจ้า
<laughs>
อุตส่าห์วางระเบิดไว้โอ้
อะไรนะไออันนี้ต้องเซ็นเซอร์
ระเบิด
<laughs> มันจะต้องปิดไว้นะคำนี้
นี่
เนี่ยกูคือคนพิการน้อง
นี่ไงมึงอะไรกับกูวะอืมตีตีหน้าหัก
อาจจะสร้างความร้าวฉานทางคอมเมนต์
เอ
เฮ้ย
ได้
อ มันคงเรียบบุรีน่ะ
ไปคอมเมนต์เหรอ
เออ
ใช่ไหมน้ำไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่
ถ้าตกลงไปอ่ะ ร้องไห้แล้ว
อี
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยใครยิงกู
โคตรฟรีอ่ะ
เฮ้ยมึงเลิกยิงกูได้แล้วไอ้ แม่ง ต่อ
Is it not my sniper?
แม่งต่อ ดี บี เอส กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปี
Is it
มึงทำอะไรอ่ะ
ปีเราไม่ถามเขาดิเมื่อกี้
my sniper?
เฮ้ย น้องทำอะไรอ่ะน้อง
ปีเราไม่ถามเขาดิ
น้องดิว
โอ้ยโอ้ยดาบดำ
ได้เลยเดี๋ยวถาม
ดาบดำ
รู้จัก
เจอก็ดาบดำกูเปล่า
แม่ลูฟี่อ่ะ
คาถาไฟ
ไอ้ซดอะไรอ่ะ
ไอ้
เอ้ย เฮ้ยจะไปไหน
เลือดกูเต็มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ที่มัดพร้อม
ไม่ไง
ไอแอปกันดั้มเออ
ดัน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 เฮ้ย
โอ้ย ที่ถุงก็ได้อะไรอ่ะ
ดันอะไรนะ
ดันละมาดัน
ได้ได้เงิน
ดันเอกว่าดันใกล้ๆข้าสินะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ไอ้น้อง
กูลอยไปแล้ว
โคตรเก่งเลย
กูลอยไปแล้ว
ไม่โคตรเก่งอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้
อัน
เอก
my
นี้อะไร
ลงมาเดี๋ยว
ไอ้ดาบไฟเหรอ เฮ้ยได้กูจะต่อ damage จากตรงนี้เอง
อืม
เฮ้ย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 จิบหายละ
ปลาหมึก
เฮ้ยไม่โดน
ได้
ความเร็ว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 
ไม่โดนอ่ะ
พอคือความเร็ว
โอ้ เปิดดาบไฟ
วิ่งไปเดียวแล้วแบบว่าเช่าอ่ะ
เออ
อ่ะ
ข้าเช้า
โอ้
ดาบเลยนะ ดาบดำหรือเปล่า
ตายเลย
โคตรนัวโคตรนัวอือหือ
ใครก็ได้เอายักษ์ไอ้ปีทีดิเฮ้ยเดี๋ยวกูเอง <laughs> หนีเป็นไหน
ตบในไง นี่เออนี่
อืม
อยากก็เหรอจะเอาช้อนกูไปเลย
เอา
เฮ้ยใครเอารถถังมาเฮ้ย
อันนี้ป่ะ
เปิดเพลงนาซีได้
เฮ้ยสายโย
เรื่องฟันกู
ไอ้โอ้ เฮ้ยแม่งโอ้
ไอ้น้ำไอ้น้
เหี้ย
ำกูสาเรียก
โอ้
รถถังมา
ย อี แม่งเฮ้ยมึงใครอ่ะอ๋อ
อ่า
อ่า
อย่านะอย่านะ
เอ้ยใครเรียกใครเรียกรถถังเอาเอาขากูขาดอีกแก
ระเบิดมาทำไมอ่ะพี่ โอ้ยแรงเกิน
ไอ้กินเห็ดมาริโอ
ระวังนะอืม
เออเอ้ยไอ้หนึ่งเรียกไอ้หนึ่งเรียก
เอาโดนลา
เออ
มา
เอ้ย เอ้ยใช้
อย่างงี้มันต้อง อ๋อชาลีแม่ง
ใช้อะไรนะฮะ
กูทักหาพวกมึงอะ
ได้เจออันไดกูมึงรู้จักอันไดใน ใน
ตัดแม่ง
นี่ไง กำลังจะบอกว่าอะไรวะ
เอ้ย
อันไดใน Undertale เอ้ยสันทักหากูเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันมีคนส่งเขา
เฮ้ยทุกคนเลย
ไอ้สันทักหามึงอะตอบมันดิ
กูเริ่มมึงอยู่กูโดนเริ่มมึงอยู่
มนุษย์ชากาแฟ
เออ
เนี่ยคุณยังยัง
บ้าไปแล้ว
มึนอยู่
เฮ้ยก่อนจบเกม
อะไรอ่ะสวัสดีครับ
นี่ไง
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยปืน
โอ้ย
อ๋อ
หมี
เอา
หมีจูบกันเหรอ
อเมริกาเอ้า แล้วหมอนี่แม่งได้เอ็ม
เอายี่สิบสี่ตัวไง
เอาด่านใกล้ๆหน่อยเฮ้ย Waterfall กูชอบด่าน
เอาด่างขาวด่างขาวด่างขาว
Waterfall กูชอบ Undertale กูเบียว
เอ้าเพิ่งรู้ตัวเฮ้ยจะถึงเหรียญอยู่แล้วไม่ได้ตังค์
กูเบียว Undertale กี่นาทีโอ้แปดนาทีโอเคก็ยังโอเคเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไรอ่ะเล่น ต้องเอวแล้วฝึกเงินเหรอ
ไอ้ไหนกูชาวจี
นี่ไม่ใช่ Undertale นี่อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยคิวกิน
เฮ้ยหมีเอา
อะ
อะไรหมีอเมริกาโอ้
ต้องต้องทำอะไรแบบเนี้ย
ไอ้ตัว
เดี๋ยว
อ๋อ
ความสามารถคิลเลอร์ควีน
ไม่มีทางนั้นอ่ะเพราะมึง ใส่กระสุนแบบ ลัดช็อต
ความสามารถคิลเลอร์ควีนเออไอ้ไม่ทัน
เอาแม่เหล็กมาดูด
killer queen นะกู killer มึงเลยอ่ะ
เอาแม่เหล็กมาดูดกูอืมเจอช็อตกันกูไม่ล่ะ
เดี๋ยว อ้าว
เอ้ยเอ้ยใส่กระสุนก่อน เออ
แอปเปิลทอง
นี่ไงกูกลายร่างเลย
เอามองอัด
โอ้โห
อู้
เฮ้ยเหี้ยลงหลุมมาแล้ว
อู้ อู
เอาเต้นดึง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 ตายตูด
้
ชาเย็น
โยกย้ายแต่สะโพกโยกย้ายเอ้ยอย่ายิงกันลูก
อืม เฮ้ยกูกลายเป็นร่างทองเอ้ยจับหักคอเรียบร้อยไอ้หนึ่งมึงตา
กูไปละ กูไปละไปละ
ยสแลมดัง
เฮ้ยมึงขึ้นไปทำไมอะไรแบบ
เอามองเอามองอัด
อ่ะ <laughs> มึงจะเอามองไปไหนแล้วเอามองกุด
เออ
กูหนาวหนาวหนาวสั่นหนาวสั่น
ไหมล่ะ อื
โอ้
ม
แองจาน้ำชาแมน
อืมเคาน์เตอร์เลยเอ้ย ชิบหายละ
อะไรอ่ะ
โดด สับคอ
อืมอืมอืม
อ้าว
ตัดคออะไร หืมหืม
ตายเล
หืม
ย
กระทะทองแดงกระทะทองแดง
กระทะทองเอ้ยมึงเจอกระทะทองเนี่ย
เออ
ทองคำหรือเปล่า
อืม เฮ้ยมึงจะสลับตัวกับมันทำไม ไม่ไงก็มึงก็มาเป็นตรงกลางระหว่างพวกกูซะ
อ่า กู
เฮ้ย
ไอวอ
ต้องเอา
ทดทดแล้วกูยิงต่อ
กูต้องเอาปืนหายคนหนึ่งไอ้
ไป
ทดแล้วกูยิงต่อทดแล้วกูยิงต่อทดแล้วกูยิงต่อแล้วอืม อืม โคตรโกง อืมอืม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอืม
นัดนี้ที่หมอชิดจะดิว
อืม
เฮ้ยใครอ่ะ
เอ้ากูตายอ่ะ <laughs> นัดนี้ที่หมอชิด
ภาพหมดอะ
โอ้ยอย่า
ได้มึงเจอแพนเวซอมบี้กู
อย่า
ไม่ทันวะ
อุโน
เรียบร้อย
โอ้ย ป้องกันอย่างนี้โดน
เดินหนีเลยแพ้อุโน
มึงคิดว่ามึงจะดอทได้แค่ไหนเชียว
เอ้า
โดนกู
คุณโน่ไหมวะหืมคุณโน่ไหมวะ
เออ
เอาตายไหมอ่ะ
กูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
มาละ
ทำศพ
เออ
อืม
เฮ้ยไอ้น้ำฮามิฮามิฮ่า
ทัน
เออหลบนี้ต้องหลบ
อ่ามันนิ่ง มองเอ้ย
ว้า
<laughs> เจ๊กู
หวัง ไม่ได้โดนนี่หว่า
โอ้ อ่าสงครามแมว
ดิวมึงเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยพิซซ่า Do you want pizza
มึงเจอแมวเนี้ยนกู เหมือนเนี้ย
เออ
เคยเปิด
ตากูหมดแล้วเนาะ
ไอเนโกซามอน
ดาบสองมือ
ไม่ได้เงี้ย ไอ้ไอ้ปีปีมึงไม่รักแมวเหรอวะ ปีมึงไม่รักแมวเหรอปี ปีปีปี
ดิวดูในมือดิดิว
กูหนีแหละ
ข้าวดิ
กูไปกินข้าวปี
ดะดะดะ
อืมอืมอืมรักแมวรักแมวเออ
เออถือไม่ทัน
หามอ่ะอืมคาถาอัญเชิญ เฮ้ยอืมอืม อืมใครแม่งทัก
อ่า
Discord นักหนาวะ อืม โอ้ อืมช็อตกัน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 
ก็ หลับเลย
โอ้ช็อต
อ่าไม่ทัน
ช็อตกันมาไปดิ
กันโคตรโกงอ่ะ
ไอ้เย็นไม่ใช่กันนะอันนั้นร้อยเมตรเลยนะ
อืม อืม
แผ่นนี้โล่โดน nerf หนักเลยเหรอวะอาร์ซิกอะ
โอ
ใช่
้ อืม คนพิการต้องตายหนึ่งคน ไอ้หนึ่งทำอะไรอ่ะเอ้ยหนึ่งกลายเป็นการน้ำชา
การ การน้ำเย้อะ โดนใหญ่
โอ้ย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 ยูโฟอ้วไป
ก็ไม่ทาย
ใจลื่น
เด็ก
เฮ้ย
กล้วยเปล่าสนใจลื่นกล้วย
เบอร์เกอร์ไง
เราไปช่วย
แอนเวซอมบี้ แอนเวซอมบี้
อะไรอ่ะ
ตึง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 
ไม่ทันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกหลบ
ล็อกหลบกูได้เปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ล็อกได้
เฮ้ยได้หรอ เฮ้ยมึงจะเก่งอ่ะ
ทำไมจะล็อกไม่ได้วะ
อ๋อ โอ้ย
เอ้ยเลื่อนกล้วย
เฮ้ยมันลื่นกูกู ไอ้นึงอย่า เออ เฮ้ยมันกลายเป็นแมว เกม และผู้ชนะก็คือ ตัวเอง อะไรกันครับ เนี่ย
Get the most kill and jellyfish what the fuck นี่เริ่มด้วยตบ
โอ้โหสิบสองนาทีหรือ อืมโทรศัพท์โทรศัพท์ไอ้ปีโทรศัพท์
โทรศัพท์กูก็มีเนี่ยกูเชียร์คิวเลยนะ
พวกนี้มันปั๊มคนเอ เอฟเค พวกนี้แม่งปั๊มคน
อืม
เอ เอฟ เค กูเห็นเลย
เฮ้ยกูซาคุยะกูคือซาคุยะ นี่ไง
ซากุยะเหรอซากุยะเหรอเอออะ
นี่ไงกับซาคุยะเฮ้ยมอลท็อป
ไหนซากุยะ ไหน เอ
เฮ้ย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 
ไปน้ำ
ซาคุยะไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไปด้วยกันไปได้ไกล
โอ
ละเหร้อ มึง
เฮ้ยเมฆสีทองเออ อะไรปืนอะไรอ่ะกูไม่เคยเห็น อ่ะ
หนีเลยเออ
รอก่อนกูกำลังเกิดใหม่เลย
เฮ้ยสันปืนกู auto lock
อย่าโกงดิไอ้นาย
Baba Booey.
อืม <laughs>
เออ
นอตัวรักมันขี้โกง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้กูเล่นเป็นเด็กนะแม่ง้
โอ โอ้ เอออืม
เอออืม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 
อืมกูมีปืนกูมีกูมีปืน
เออเออ อืม เหมือนจะโดนใครเลยอืม
quick reload แม็กคี แม็กคีแม็กคีโอเอบีเอสเกม เออเออ
ดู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 จากตรงนั้น
อะไรอ่ะอ๋อ เออ
เฮ้ย
โอ้ยร่างทองร่างเหล็ก
ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อท่าเต้นเอ้ยปินี่ไง
เฮ้ยเอา
เฮียโป้
อืมดาบ
โอ้ยกูได้
ดาบ Roblox สมัยก่อนไงปิ ดาบ Roblox สมัยก่อนน่ะ <laughs> เฮ้ยปืนอะไรอ่ะไอ้ปืนในหนึ่งปืนในหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยหัวหลุด
เดี๋ยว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 
แปะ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 
เอาไปแดก
อะไร ไม่กินหรอกนะของไม่อร่อย
อุ้ย ไม่เต่า
เฮ้ย
กูเองอ่ะ
อะไรนะเต่ากินเต่าอะนะ
อ๋อ
เต่าร้าย
อะไร อ่าหมดมุกเลยดิมึง
อ้าหมดมุกแล้วมาโดนกุลา
เออ
อ่า
ยา อืม
Triple kill
แม่ง เก็บเรียบเลยนี่หว่า เฮ้ย
มึง
แอดเรียวดีเมอร์ตื้อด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 ื้อ ใครทำอะไรวะ
ไก่ไก่
อ่ะ
กาย
ใช่แอดเรียวเหรอวะแอดเรียวกูใช้ปืนนี้เหรอวะ
ไก่ เออไก่ไก่ยิงกูตายกู
อันนี้แอดเรียวเหรอเนี่ย
ไก่กูเลยหนึ่งเลย
เออก็แอดเรียวจริงแหละ
โอ้ยน้ำเลียว
ได้มึงเจอโฮปแอดดีมกู
รักบี้เปล่า
เฮ้ยขอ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 จับ ขอขอ
ไปไม้เรียวคู
เฮ้ย มาหนึ่งหนึ่งกับกูดีกว่าในเนี้ย
จะทำให้มึงแตกสลาย
ควร อืมควรเลยแล้วไอ้นี่ใครเนี่ยมึงเรียกใครมาเนี่ย
กูเส กูเลื่อนมาเองอ่ะ
มึงคือใครเนี่ย ไอ้ญาติมึงเยอะเนาะมีตัวกูด้วย มีตัวกูที่ไม่ใช่ตัวกูเองคืออะไรมึงเรียกเพื่อนมาหรอ
ใช่แล้ว แม่งกูแม่งด็อกเตอร์สโตนอ่ะสโตนสเตนสเตนสโตนอ่ะ
อืมแต่กูรู้โอ
ตูม้
เดี๋ยวรู้
ว้าว ตายเลยอะ
จอมันอะ เปียก
เฮ้ยกูดูดเลือด
น้ำลายเหรอ
ดูดเลือด
<laughs>
หนึ่งหนึ่งกับกูมาน้ำ
น้ำเยอะๆแล้ว
ชิบหายแล้วแม่งเอาอุกกาบาตอัดกูอย่างงี้กูก็ตาย
อะไรอะแทมบูรีนเหรอ อ๋อโต๊ะ
เดี๋ยว
อามาปามาลีบายมอง
ไหนก็เกิดมาใกล้กันละ
โอ้ โอ้
ตบหัวหน่อย
Shadow Step
กระดูกขึ้น
Shadow Step Shadow Step Shadow Step
ตบหน่อย
อะไรเข้มๆนะ
กระดูกขึ้น
บอง
อ่าโดน
โอ
อะไรแข็ง
โอ้
รถ้ถังมันยิงไงวะ
เฮ้ยใครโดน damage อะไรอยู่ตรงนั้นอะ หอยสัน
โดนแมวไล่ตีเฮ้ยเซซี่เลยโหวต
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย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 ขี้โกงขี้โกงขี้โกง
นี่จะตายหาหมด จับโบเดี๋ยวหมดอะเมื่อกี้
ตายเลยโหวตงี้ก็ตายดิ
โอ้อินติ้งหรออินติ้งหรออินติ้งหรอ
เฮ้ยโอ้โห
เอติกูบนแล้วเอติกูบนแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วก็โดนกูเด็
ไหนดูดิกูเป็นอะไรเอ้ยดาบคู่ดาบคู่
คิริโตะ
โอ้โอ้โอ้
อ่ะกูว่าคู่เหมือนกัน
โอ้ฉายาโอ้โอ้โอ้
เออ
อ้า
ลองกด skill ดิโคตรเท่อะเดี๋ยว
ไหนอะ เลือดต้องยี่ห้าโอ้
<laughs> ไล่กว่าดิ
ขอขอขอใช้ skill หน่อย ขอใช้เนั้นนั้น เฮ้ยเดอะล็อก
โอ้ย
บัลเล่บัลเล่บัลเล่
โอ้ย
เต้นบัลเล่กันดีกว่าเต้นบัลเล่กันดีกว่าเต้นบัลเล่กัน
ตีออกมาด้วย
โอ้
ดีกว่าเต้นบัลเล่กันดีกว่า
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ
เต้นบัลเล่
ปล่อยกูไป
เนี่ยนี่ไง ไม่ปล่อย
เต้นบัลเล่อืม
อ๋อ เอ้ยกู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 โดนตอก เลื่อนกล้วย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 
ทับอี
เกม แล้วคนชนะก็
ไม่ทัน
อ่าชนะคู่
อาคู่อ่ะ
เสมอคู่เลย
อ่าเบลอไปดิแน่
สอง
ก็จบกันไปแล้วครับผมนะสำหรับแมป Random Rumble นั่นเองเนาะเป็นไงกันบ้างครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าถึงแม้แมปนั้นจะเปิดมานานแล้วก็ตามตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะจนถึงปีปัจจุบันก็คือ สองพันยี่สิบห้า ผมมองว่ายังคงสนุกอยู่เนาะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเทียบตัวของ Item Asylum ได้นะครับผมเนื่องจากว่าฝั่งนู้นเนี่ยทางคอมมูแล้วทางทีมงานเนี่ยอาอาจจะเยอะกว่านะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็หากใครที่อยากเล่นนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันดีกว่า <coughs> สำหรับคลิปนี้ บายจ้า แหม